แอดมินสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมการพ่นสีโรยตัวอาคารสูง โดยเครื่องพ่นสี Rongpeng รุ่น R-8628 กันค่ะ หน้างานเป็นงานพ่นสีภายนอกอาคารสูงโดยทีมช่างโรยตัวนะคะ ปกติแล้วช่างจะใช้ลูกกลิ้งในการทาสี แต่งานเสร็จช้าส่งงานไม่ทัน พื้นผิวขรุขระลูกกลิ้งก็ใช้งานไม่ได้ จึงตัดสินใจซื้อเครื่องพ่นสีนะคะ วันแรกช่างเริ่มใช้เครื่องเริ่มคุ้นมือนะคะทำงานได้ไวขึ้นประหยัดเวลาในการทำงาน ถูกใจช่างค่ะ พื้นผิวในการพ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังภายนอกหรือภายใน พื้นผิวขรุขระนะคะเฟอร์นิเจอร์ งานไม้ งานเหล็ก เครื่อง R-8628 ก็เอาอยู่ค่ะ ใช้ได้ทั้งสีน้ำและสีน้ำมันนะคะ สนใจสั่งซื้อหรือปรึกษาเราได้ที่ VSpray นะคะ ตามข้อมูลที่ขึ้นด้านหลังได้เลยค่ะ